สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์ ในรูปแบบของพนักงานประจำ หลายคนคงมีความรู้สึกเหมือนๆกันที่เรายังไม่ได้เริ่มทำคอนเทนต์หรือว่าการ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ย ก็คือมักจะบอกกันว่าเราไม่มีเวลาเราเป็นพนักงานประจำเราทำงานประจำแล้วเราจะเอาเวลา ช่วงไหนมาทำจริงๆแล้วอะถ้าเราคิดให้ดีนะ สมมุติว่า มันเริ่มจากเรามีความตั้งใจก่อน ถ้าเรามีความตั้งใจว่า ฉันจะทำแล้วเนี่ย ฉันอยากจะทำคอนเทนต์ขึ้นมา สัก ช่องหนึ่งสักช่องทางหนึ่ง เอาไว้แบบว่าให้เป็นที่รู้จัก แล้วจริงๆมันก็เหมือนกับสนามซ้อมของเราเองนี่แหละ ในการที่เราจะ แสดงความเป็นตัวตนของเราออกมา อันดับแรกเมื่อเราตั้งใจจะทำแล้วเนี่ย ส่วนเรื่องเวลา ถ้าเราลองคิดให้ดีจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้เวลามาก ในช่วงแรก ประมาณวันละ2ชั่วโมง ถ้าคุณ คิดดีๆว่าคุณมีเวลาช่วงไหนสัก2ชั่วโมง อาจจะเป็นหลังเลิกงาน ช่วงเวลาก่อนเข้านอน หรือว่าเป็นเวลา ที่เราสะดวก ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราลองคิดดูว่าวันหนึ่งเรามีเวลาทำอะไรอย่างอื่นบ้าง ที่ไม่ต้องทำก็ได้ สมมุติว่าลดเวลาความบันเทิงลงนิดนึง ลดเวลาการที่เรา ถ่าย TikTok ถ่าย Facebook การเล่น TikTok หรือเล่น Facebook อะไรมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่ว่า ถ้าเกิด เราเสพอย่างเดียวอะแล้วเราไม่สร้าง เราก็จะไม่มีอะไรเป็นของเราเอง ก็เลยเริ่มที่ง่ายๆว่าถ้าเราลองคิดดูว่าวันหนึ่งขอเวลาสัก2ชั่วโมง 2ชั่วโมงนี้ทำอะไรบ้าง เราไม่ต้องอัดคลิปทุกวันก็ได้ 2ชั่วโมงนี้ใช้เวลาเตรียมตัวสัก1สัปดาห์ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แต่อัดคลิปจริงก็ไปอัดวันเสาร์ก็ได้ ซึ่งในช่วงแรกๆเราก็แค่มีคลิปสัก สัปดาห์ละ1คลิปผมว่าก็โอเคแล้วนะ แล้วยิ่งเริ่มต้นเนี่ย มันเป็นการทดลองของเราเองแหละ เพราะว่าเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งช่วงแรกอ่ะ มันเป็นกันทุกคนแหละ ไม่มีใคร เกิดมาปุ๊บอัดคลิปครั้งแรกแล้วแบบว่าโอ้โหพูดคล่อง พูดเหมือนแบบ มืออาชีพเหลือเกินมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องแค่ต้องลองทำ ซึ่งคราวนี้ไอ้เวลา สิ่งที่จะทำให้มันง่ายเนี่ย เริ่มจาก วันละ2ชั่วโมงที่เราหาได้ใช่ไหม เราก็มาคิดก่อนว่า คอนเทนต์ของเราเราจะทำเรื่องอะไรดี ถ้าใครที่คิดออกก็ นึกเรื่องอะไรที่ชอบอ่ะ ก็ทำเรื่องนั้น แต่สำหรับคนที่คิดไม่ออก ลองคิดให้ดีว่าถ้าเกิดเราคิดไม่ออกแล้วเนี่ย จริงๆเรื่องของชีวิตเราอ่ะ มันก็เผยแผ่ได้นะ อย่างเช่นการทำงานของทุกวันก็เอามาเป็นหัวข้อได้ ประสบการณ์ของเราในแต่ละวันทำอะไรบ้าง เราก็เอามาเป็นคอนเทนต์ได้ เพราะว่าผมก็เชื่ออย่างหนึ่งอย่างว่ามันไม่มีใครที่แบบ ตื่นมาตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่มีอะไรทำ ไม่มีปัญหาอะไรเลย มันไม่น่าจะมีทุกคนมีเรื่องราวของตนเอง แค่เพียงคุณคิดว่ามันไม่สำคัญ มันไม่น่าสนใจแค่นั้นเอง ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราก็ แนะนำว่าเอาเรื่องของการทำงานของคุณก็ได้ ปัญหาที่คุณเจอที่ทำงานได้ หรือว่ามีเพื่อนร่วมงาน ชอบนินทา หรือว่ามีเจ้านายบ่นเจ้านายด่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอามาเป็นคอนเทนต์ได้ ซึ่งในมุมของ ความสร้างสรรค์นะ ไม่ใช่ในมุมของ toxic นะ อย่างเช่น วันนี้ผมไปทำงานสาย เพราะว่าผมต้องไปส่งลูกไปโรงเรียน และพอดีฝนตก ซึ่ง ใช่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนเช้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรา เปลี่ยนเป็นว่าปรับปรุงตัวเองว่าลองตื่นให้เช้าขึ้น เพราะว่าถ้าเราตื่นให้เช้าขึ้นเนี่ย เราอาจจะมีเวลาเตรียมตัวเยอะขึ้น อย่างเช่นพอรู้ว่าฝนตกปุ๊บเราก็ใส่เสื้อฝน เราก็สามารถ ไปทำงานได้โดยที่ไม่สาย อันนี้ก็เรื่องหนึ่งก็แค่นั้นแหละ ก็หัวข้อหนึ่งเราก็ตั้งไว้เลยว่าหัวข้อเรื่อง การ มาทำงานให้เร็วขึ้น อันนี้แค่ยกเรื่องการทำงานนะ ส่วนใครที่มีเรื่องอื่นก็ทำตามที่คุณคิดได้เลยว่าจะเอาเรื่องอะไร คราวนี้พอเราได้หัวข้อแล้ว คราวนี้เราก็ต้องมา ตั้งเนื้อเรื่อง ซึ่งเอาให้ง่ายๆเราก็เขียนโน้ตเอาไว้เลย ถ้าคนที่ ถนัดกับการใช้คอมพิวเตอร์คุณก็ จดในโปรแกรมโน้ตโปรแกรมอะไรก็ได้ ซึ่งส่วนตัวผมเองที่ผมใช้ตอนนี้ ซึ่ง เพิ่งจะพบว่ามันเป็นเครื่องมือที่สะดวก ผมก็ใช้ตัว Notion อยู่ ซึ่งตัว Notion เนี่ย มันเป็นโปรแกรมสำหรับจดโน้ต แต่วันนี้ยังไม่ขอพูดถึงตัวโปรแกรม Notion ก่อน คือเอาให้ง่ายก็คือคุณจดใส่กระดาษก็ได้ว่าคุณเริ่มจากหัวข้อ คุณจะพูดถึงหัวข้ออะไร พอเริ่มจากหัวข้อเสร็จปุ๊บก็ต่อมาก็เป็นตัว body ตัว body ก็คือเรื่องราว เรื่องราวของคุณที่พบเจอมาจากหัวข้อนั้นๆนะพอคุณเล่าเรื่องราวของคุณได้ครบแล้ว คราวนี้ก็ปิดท้ายด้วยว่า คุณนะต้องการให้ คนที่คุณพูดให้เขาฟังเนี่ย ทำอะไรต่อหลังจากนั้น อาจจะเป็น ให้เขา ช่วย กด Subscribe หรือว่าให้เขาช่วยคอมเมนต์ หรือให้เขาช่วยแชร์อะไรพวกนี้มันก็อยู่ตรงส่วนท้าย ตอนนี้ถ้าเกิดเราเขียนโน้ตเป็นหัวข้อหัวข้อได้ใช่ไหมเราก็สามารถมาคิดอีกทีหนึ่งได้ว่าแต่ละหัวข้อที่เราเขียนไว้เนี่ย มันมีตรงไหนที่ เล่าแล้วแบบติดขัดไม่คล่องปากเราก็เปลี่ยนได้แก้ได้ทำทุกอย่าง บนกระดาษให้เรียบร้อยก่อนทำเป็นสคริปต์ให้เรียบร้อยก่อน อาจจะเป็นหัวข้อคร่าวๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเจาะลึกอะไร แล้วคราวนี้คุณก็ตั้งกล้อง ก็พูดตามสคริปต์ที่คุณวางไว้ได้เลย คราวนี้คนที่ทำงานประจำอย่างพวกเราก็ สามารถเริ่มต้นทำคลิปแนะนำตนเองได้ เพราะว่าประโยชน์ของมันนะ ในปัจจุบันนี้เลยนะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยมี content creator เยอะแยะมากมายเลย ซึ่ง เราหนีไม่ได้หรอกว่าทุกคนนะเสพสื่อโซเชียลกันอยู่ เพราะฉะนั้นไหนๆเราก็เสพสื่อโซเชียลกันอยู่แล้วเนี่ย เราก็ควรจะสร้างสื่อโซเชียล ขึ้นมา เพื่อให้มีคนรู้จักเรา ให้คนรู้ว่าเราถนัดเรื่องอะไร แล้วมันก็เป็นโอกาสของคุณเองนี่แหละ ในวันหนึ่งว่า คนก็จะ หันมาขอความช่วยเหลือคุณจากเรื่องที่คุณถนัดเรื่องนั้นๆ เพราะว่าถ้าคุณสร้างตัวตนได้ให้เขาเชื่อว่าคุณเป็นใครคุณถนัดเรื่องอะไร แล้วคุณแก้ปัญหาให้เขาได้อะคุณก็สามารถสร้างรายได้ให้ตัวคุณเองได้ สุดท้ายนี้ก็ ไปหาเวลากันดูนะครับ แค่สัปดาห์หนึ่งอัดให้ได้1คลิป แต่ละวันหาเวลาสัก1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก็ได้ทำสคริปต์ ให้เสร็จก่อนแล้วถึงเวลาวันหยุดสัก1วันไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ลองอัดดู สุดท้ายนี้ ไม่ต้องรอให้พร้อมครับ ลงมือเลย